ผิดฝาผิดตัว คอลัมน์สังคมสยามรัฐ หนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบารอนเขียนว่า ผิดฝาผิดตัวอย่างเห็นเห็น ประเด็นการเดินทางของรัฐบาลเสี่ยนิด ที่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตย แต่เช่าเครื่องบินเหมาลำ ตรงข้ามกับรัฐบาลลุงตู่ ที่ถูกบูลลี่ว่าเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการ แต่ทำตัวติดดิน บินด้วยเครื่องบินพาณิชย์ และผู้ติดตามคณะเล็กๆ สิบห้า คน เป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดิน ไม่เคยมีลูกสาวร่วมคณะบินไปด้วย รัฐบาลประชาธิปไตยของนายเศรษฐา แหกประชาธิปไตยทันที เมื่อมีมติครม.ออกมาว่า ห้ามเปิดเผยชั้นความลับเป็นสามลำดับ ลับ ลับมาก ลับที่สุด ถ้าใครปล่อยให้หลุดเป็นข่าว จะมีโทษตั้งแต่ว่ากล่าวถึงขั้นสูงสุด ไล่ออกจากราชการ มาตรฐานแบบนี้ รัฐบาลเผด็จการ เก้า ปี ของพลเอกประยุทธ์ ไม่มีนะครับ มันผิดฝาผิดตัว